โอเคโอเค
อ่ะโอเคนะคะเป็นอะไรมานะคะ
อืม
สะบักจมคอบ่าไหล่ตึงมากค่ะ
อ่าโอเคนะคะ เป็นนวดกับผู้ชายมาหลายคนแล้ว
ไม่ได้นอนเลยค่ะ
เขาดึงเส้นเขาดึงเส้นให้เนาะ
ไม่ได้นอนเลยค่ะแบกกระสอบข้าวค่ะ
ไม่ได้นอน แบกกระสอบข้าวด้วยแล้วก็ไปนวดมาเยอะมากโอเค
ใช่
เรามาดูวิธีแก้นะคะ เจ้านี้นะคะ ไม่ได้แก้เหมือนปวดหัวไมเกรนนะ
ค่ะ
เราแก้นะคะ วิธีการนะคะหงายมือขึ้นนะคะแล้วงัดขึ้นแบบนี้นะคะ งัดขึ้น แต่มือต้องแข็งถ้านี้มือหมอนวดต้องแข็ง บอกว่าเด็กแต่ละคนบอกว่าครูมือนิ่ม แต่นิ่มคนละแบบคือนิ่มนิ่มนวดสบาย แต่เวลาถ้าเกิดครูลงน้ำหนักมือมันจะแข็งอยู่ข้างในนะคะ มันจะมีพลังอยู่ข้างใน
แข็งมาก
ก็เนี่ย
สุด
มันจะแข็งมากนะคะจากที่บอกว่าตอนที่ครูสอนผ่อนคลายมือคุณนิ่มมากสบายมาก แต่เวลาแก้อาการเป็นยังไง แข็งมาก
ๆเหล็ก
อืมแข็งเป็นเหล็กนะคะ เป็นครีมคนละ feel กันนะคะ แล้วก็ขยับมาเนี่ยเนี่ยค่ะ
นิ่มได้
อือหือ
ท่านี้ครูจะปล่อยเยอะปล่อยบ่อยๆมากช่วงก่อนนี้นะคะ
มันทำยาก
มันทำยากไหมมันครูดูครูทำน่ะง่าย
ดูประจำแต่ทำไม่ได้หรอก
นะคะใช่ดูประจำแต่มันทำง่าย แต่มันทำยาก
เหมือนง่ายแต่มันทำไม่ได้
มันทำไม่ได้ค่ะ
ไม่กล้าทำ
ต้องมือต้องล็อกให้แน่น
ใช่
มันต้องล็อกให้แน่น
กล้า
แล้วก็ต้องล็อกให้โดนเส้น
ใช่ดูดิ
นะคะ นะคะเนี่ย
อืมอย่าเพี้ยน
แต่แป๊บเดียวก็จะเบานะคะแป๊บเดียวก็เบานะคะ เบาแล้วตาก็จะแจ้ง ตาก็จะแจ้งต่างๆด้วย
อืม
นะคะ
มีเห็นผู้บ่าวสำน้อยล่ะ
เห็นผู้เบาทำหน่อยแล้วแบบนี้นะคะ
คนนั้นไม่ภาพเป็นยังไงนะฮะ
เริ่มละเริ่มเบาแล้ว
หัวบ่
วันนี้ขอให้ได้แบงค์เทานะคะ
โอ้ยสาธุแค่สี่รอบก็จะแย่เลยเนี่ยไม่ค่อยสบายด้วย
วันนี้ไปต่ออีกไหมพี่ต้น ทุกวันเลย
อืม
ขยันมาก
อยู่วันวันที่เก้าเดี๋ยวเอาน้ำมาให้ครู
ยอด โอ้ยครูสุดยอดเลยอะ
อืม
พลังแบบ
พลังมาก
ล้นเหลือเลย
หมดแรงมาจากไหน
กลับไปนี่หมอนวดผู้ชายไม่ได้เงินเธอแล้ว
บ้า
อ๋อก็ยังไม่ได้เงินนะที่แม่บอกว่าหนึ่งคือมันออกครูถ้าว่าถามว่าเหมือนแพงแต่มันไม่แพงนะถูกไหมมันมันมันเหมือนแพงแต่มันไม่แพง เขาจะรู้เพราะเขาไปนวดบ่อยไง
ใช่หนูนวดบ่อยมาก มีผู้ชายแรงผู้ชายไม่ถึงครูเลย ที่หนูนวดประจำ
อืม อืม
จริงบ่แข็งแบบนี้
อืม
แล้วบ่มีทานี่จักทาเลยที่สะบักจมอ่ะ
อืม
มีแต่ดึงหลังอย่างเดียว
นอนดึงตับตับตับอยู่หัน
อืม เอาลองขยับดู เบาไหม
เบามาก
เบามากเบาสุด
เบาสุดๆเบามาก เหมือนไม่เคยเป็นมาเลยครู
ๆเออ
โอ
โอเค
เหมือนไม่เคยเป็นมาเลยอ่ะ
เอาอีกสักข้างเลยเอาอีกสักข้าง
ขอบคุณค่ะ
เออ
ที่สุด
ที่สุด